สวัสดีค่ะมาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya Channel ค่ะพี่น้องมื้อนี้สภามาเฮ็ดกับข้าวค่ะเมนูมื้อนี้สภามาผัดหน่อไม้ใส่ไข่ค่ะเป็นเมนูโปรดของหนูเลยเนาะค่ะพี่น้องหน่อไม้ธรรมดาผัดจังใดสิแซ่บค่ะพี่น้องมาเบิ่งกันเลยค่ะส่วนผสมก็จะมีหน่อไม้ฝอยค่ะแล้วก็ ต้นหอมค่ะพริกชี้ฟ้ากระเทียมแล้วก็ไข่เนาะค่ะส่วนหน่อไม้นี่หนูเอาไปต้มน้ำออกน้ำนึงนะคะพี่น้องต้มประมาณสิบนาทีค่ะเพราะว่า เออมันจะมีกลิ่นเนาะค่ะพี่น้องบางคนก็บ่มักกินก็ต้มออกสิบนาทีกำลังพอดีค่ะ เอาละค่ะก่อนอื่นทำมาลงมือเฮ็ดกันเลยค่ะกระเทียมลงเลยค่ะ ตามด้วยไข่ค่ะ นี่ค่ะเป็นเมนูง่ายๆมากค่ะพี่น้อง เอ่อการทำกับบริเสียเวลาเลยค่ะผัดๆถึงจะกินได้ค่ะ แล้วหนูหาตะหลิวใหม่กันค่ะพี่น้อง เอาละค่ะพอไข่เริ่มสุกค่ะพี่น้องเริ่มสะดุ้งไฟกันสิค่ะตักขึ้นพักไว้ค่ะ ทีนี้หนูก็จะเอาหน่อไม้ลงไปผัดค่ะ เหตุผลที่เอาขึ้นไว้ก่อนนะคะพี่น้องเพราะว่าหนูบ่อยากให้ไข่มันแหลกเกินไปค่ะเวลาเขาคนหน่อไม้สิค่ะพี่น้องไข่มันก็จะแหลกเกินไปมันก็จะบ่น่ากินเนาะค่ะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องผัดหน่อไม้ให้มันแล้วเรียบร้อยก่อนค่ะพี่น้องค่อย เอาไข่ใส่ค่ะ แล้วก็เติมน้ำลงหน่อยนึงค่ะ พอเติมน้ำลงไปแล้วเราก็จะใส่พริกชี้ฟ้าแดงค่ะ เหตุผลที่ใส่พริกชี้ฟ้าแดงลงไปเลยนะคะพี่น้องเพราะว่าอยู่นี่เพิ่นบ่กินแบบว่าดิบๆปานใดค่ะเพราะว่ามันเหม็นเขียวค่ะหนูก็เลยใส่ลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะผัดให้หน่อไม้กับพริกชี้ฟ้าสุกดีจ้า นี่ค่ะผัดไปเรื่อยๆค่ะให้น้ำแห้งลงจักหน่อยนึงค่ะพี่น้องเราค่อยทำการปรุงนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นผัดแห้งๆเราบ่ต้องการน้ำแบบคลุกคลิกนะคะแต่ว่าที่หนูใส่น้ำลงไปนะคะเพื่อให้หน่อไม้สุกขึ้นกลิ่น ออกมากขึ้นค่ะ หน่อไม้แบบนี้นะคะพี่น้องถ้าพวกเฮากินเองพวกหนูกินเองนะกินดิบๆก็ได้นะคะล้างออกต้มน้ำนึ่งกินกับตำบักหุ่งก็ได้นะคะ แต่ว่าเพิ่นบ่กินจั่งซั้นค่ะพี่น้องเพิ่นเหม็นเจ้านายอะค่ะ หนูก็จะใส่ผงปรุงรสลงไป พอเลยค่ะ เอาละค่ะทีนี้เราก็จะใส่ไข่ นี่ค่ะพอเราใส่ไข่ไปแล้วก็ใส่ซีอิ๊วขาวค่ะ แล้วก็น้ำตาลทราย เมนูนี้จะออกหวานนำเลยค่ะพี่น้องสำหรับครอบครัวหนูกินหวานนำแล้วก็เค็มตามค่ะ แล้วก็ปิดท้ายด้วยต้นหอมค่ะ พี่น้องสิว่าคือโบชิมโบต้องชิมเลยค่ะเมนูนี้ผัดจนชินเลยค่ะ ผัดจนคิดว่าใส่อีหยังจังไดหูเลยค่ะพี่น้องหูหอนว่าหน่อไม้มันจะมีรสเค็มอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ใส่ใบหอมลงไปปิดท้ายค่ะ นี่ค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จค่ะหน่อไม้ผัดไข่ค่ะเมนูง่ายๆธรรมดาค่ะพี่น้องแต่เฮาเฮ็ดจั่งใดให้มันดูน่ากินค่ะแบบนี้เลยค่ะพี่น้องมาค่ะเดี๋ยวหนูจัดใส่จานให้เบิ่งจ้า แล้วล่ะค่ะพี่น้องเมนูง่ายๆแต่อร่อยค่ะพี่น้องผัดจั่งใดให้น่ากินเนาะค่ะพี่น้องเฮาก็เติมสีสันเข้าไปแน่ค่ะเติมความเขียวเติมความแดงเข้าไปเนาะค่ะพี่น้องแต่ว่ารสชาตินี่สิบ่มีเผ็ดดอกค่ะเพราะว่าหนูใส่พริกชี้ฟ้าแดงเนาะค่ะจะมีหวานนำด้วยค่ะครอบครัวหนูนี่ค่ะที่นี่กินหวานนำแล้วก็เค็มตามนะคะพี่น้องจะหอมไข่หอมกระเทียมนะคะพี่น้องนี่ค่ะส่วนหน่อไม้หนูก็ลวกน้ำออกน้ำนึงเนาะค่ะพี่น้องลวกประมาณสิบนาทีเนาะค่ะเพื่อจะบ่ให้มีกลิ่นค่ะเวลาเฮาเอาไปผัดค่ะพี่น้องหนูก็เติมน้ำเข้าไปอีกผัดให้มันสุกคักๆค่ะสำหรับ เอ่อเพิ่นเจ้านายบ่กินแบบมีกลิ่นเนาะค่ะแต่ว่าสำหรับพวกหนูกินเองนะลวกออกน้ำนึงกินกับตำบักหุ่งก็แซ่บเลยค่ะนี่ค่ะ ใส่ไข่สองฟองค่ะพี่น้องก็สิเบิ่งไข่หลายๆแหน่จักหน่อยนึงเนาะค่ะนี่ค่ะกินกับข้าวสวยร้อนๆแซ่บค่ะพี่น้องเป็นเมนูที่หนูมักมักมักเมนูหน่อไม้ค่ะบ่ว่าสิซุปบ่ว่าสิเฮ็ดอิหยังก็สร้างหน่อไม้หนูมักหลายค่ะพี่น้องนะคะนี่นะคะผัดให้ลูกให้หลานเฮากินได้ค่ะบ่เผ็ดดอกค่ะพี่น้องเพราะว่าหนูใส่พริกชี้ฟ้าเนาะค่ะกินได้ง่ายๆเป็นอีกเมนูแบบบ้านๆอีกจานนึงเนาะค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าพี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เขามารับชมค่ะ มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ขอบคุณกำลังใจดีๆเด้อจ้าพี่น้องทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าค่ะ เขามาเว้านัวหัวม่วนเขามากินข้าวร่วมพาเนาะค่ะพี่น้องมาค่ะมื้อนี้พามากิน ผัดหน่อไม้ฝอยใส่ไข่ค่ะนี่ค่ะ แบบนี้ค่ะพี่น้องแซ่บอีหลีเมนูนี้ค่ะพี่น้องหนูเฮ็ดทุกเทื่อกับเบิดทุกเทื่อค่ะ มาจ้ามากินข้าวกินน้ำด้วยกันค่ะ